สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้จะพาเรียนรู้การดูดวงชะตาในช่วงกลางปี หากเลขอายุท่านใดตกตรงกับเลขคู่ ดวงชะตาจะเปลี่ยนไปในทางที่ดี จะมีโชค จะมีลาภ จะหมดเคราะห์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย ดวงชะตาจะพบจะพ้อแต่สิ่งดีๆ ในวันที่ 16 เดือนสิงหาคม เลขนำโชคคือเลข 091 97 28 สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้หมอดูพื้นบ้าน ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ